สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ สวัสดีทั้งคนไทยและคนต่างประเทศ สวัสดีพร้อมกัน สวัสดีทั่วโลกเลยนะคะ วันนี้แม่หมอก็จะมาตรวจเช็คดวงชะตา สำหรับท่านที่เกิดอยู่ใน ราศีสิงห์นะคะ ท่านที่เกิดในราศีสิงห์ในที่นี้ก็จะหมายถึงท่านที่เกิดระหว่าง วันที่ 16 สิงหาคม ไปจนถึงวันที่ 15 กันยายนนะคะ และในการตรวจเช็คดวงชะตานี้แม่หมอจะดู ตรวจเช็คดวงชะตาในช่วงเดือนสิงหาคม 2568 นะคะ และในการตรวจเช็คดวงชะตานี้แม่หมอก็อิงจากไพ่อยู่2ชุดนี้นะคะ คือไพ่เรนมองนี่แล้วก็ไพ่ทารอตเพราะไพ่2ชุดนี้จะมีความแม่นยำจะหมังยิ่งนักนะคะ แม่หมอไม่ได้อิงดวงดาวไม่ได้อิงเวลาตกฟากนะคะ โอเคเรามาดูกันท่านที่เกิดในราศีสิงห์ช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะคะ เฉพาะช่วงเดือนสิงหาคมนี้ ดวงชะตาของท่านนี้ มันจะไม่เหมือนเดิมนั่นก็หมายความว่า มันจะเป็นช่วงเดือนที่ท่าน มีความ คิดมาก คิดเรื่องนั้นคิดเรื่องนี้ คิดไปเรื่อยเปื่อยคิดจิปาถะคิดถึงสิ่งนั้นคิดถึงสิ่งนี้ รวมถึงคิดถึงคนที่อยู่ห่างไกลรวมถึงงานเก่างานใหม่อะไรคือท่านจะมีอารมณ์ว่า คิดมากแล้วพอคิดมากแล้วก็ทำให้ท่านนี้ตึงเครียดนะคะ มันเป็นช่วงอารมณ์ตึงเครียดนะคะ ทีนี้ เรามาเจาะดูทีละเรื่อง มาดูเรื่องหน้าที่การงานก่อน สำหรับเรื่องหน้าที่การงานแล้วช่วงเดือนนี้ ดวงการงานไม่แจ่มใสเลยนะคะ เป็นจังหวะดวงมันไม่เดินหน้ามันไม่พุ่งนะมันไม่มีแสงสว่างมันดวงมันตกอับนิดหนึ่ง ดังนั้น ใครที่ทำงานหน่วยงานใดก็แล้วแต่ในช่วงระหว่างเดือนสิงหาคมนี้ ท่านรู้สึกว่าจะตึงเครียดในการงานมากเลย จากที่เคยทำงานมามันดีมันปกติดีพอมาสู่เดือนสิงหานี้ งานมันก็เปลี่ยนแปลงใหม่มันไม่เหมือนเดิม อาจจะเป็นเพราะอาจจะเปลี่ยนผู้หลักผู้ใหญ่เปลี่ยนเจ้านายอะไรอย่างนี้ ก็ทำให้การบริหารทำให้ท่านนี้ไม่มีความสุขนี่ก็ในหนึ่งนะคะ หรือ บางท่านทำงานแล้วอยู่ที่เดิมแล้วมันไม่มีความสุขบางท่านก็ลาออกจากงานอย่างนี้ หรือบางท่านทำงานอยู่ดีๆก็ไม่ถูกตาต้องใจผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็ ไล่ท่านออกจากงานอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือนักศึกษาเล่าเรียนที่เรียนจบแล้ว ช่วงระหว่างเดือนสิงหาคมนี้ หากแม้ว่าท่านออกไปสมัครงานไปหางานทำ มันก็หางานยากยากยากมากๆเลยนะคะ คืองานอันนี้ดีแต่มันก็ไม่ถูกใจในเรื่องนี้ อันนี้ ถูกใจแต่ก็มันก็ไม่ได้เรื่องนี้อะไรอย่างนี้มัน คือมันไม่ลงตัวได้ แล้วก็การรอคอยงานเนี่ยมันก็เนิ่นนานเหลือเกินนะคะ ช่วงระหว่างเดือนนี้ เอาดวงการงานมันไม่แจ่มใสเลย คาดคะเนอยากได้งานแบบนั้น มันก็มาได้แบบนี้ มันจะเป็นลักษณะนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ให้อดทนไปก่อนในเรื่องการงาน เราอย่าเพิ่งไปตึงเครียด อย่าไปใส่ใจอะไรให้มันมากมาย ให้คิดซะว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ให้มันเกิดไปนะคะ หรือท่านใด ที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ ช่วงเดือนนี้ การงานของท่านมันก็นิ่งเงียบ จากคนที่เคยมารับใช้บริการมากมาย พอมาสู่ช่วงเดือนสิงหาคมนี้มันนิ่งมันเงียบนะเงียบมากทำให้ท่านนี้รู้สึกว่าร้อนอกร้อนใจ ไม่เป็นอันอยู่อันกินอะไรประมาณนี้นะคะ มันจะตึงเครียด เอาเป็นว่าจะอย่างไรก็ช่างเถอะ ถึงแม้ว่ามันไม่ดีมันก็ไม่ดีเฉพาะแค่เดือนสิงหาเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวพอเดือนหน้ามันก็จะดีนะคะ ก็อดทนทำได้แค่ไหนก็แค่นั้นนะคะ และหากใครที่ยังไม่มีงานทำหรือว่าหางานทำยากอยู่หรือหางานไม่ได้ดั่งใจ ก็ไม่ต้องไปใส่ใจกับมันมาก เพราะว่ามันจะทำให้ท่านนี้ ตึงเครียดปวดหัวนะคะ ดังนั้นช่วงที่ เราว่างงานหรือยังมีงานที่ไม่ได้ดั่งใจ ก็ให้ใช้ สมองใช้ความคิดใช้ไอเดียที่ตนมีอยู่นั้น มานั่งคิดมานั่งพิจารณาใช้ความคิดใช้ไอเดียว่า เราจะหาช่องทางใดในการสร้างเงินสร้างทอง จะหาช่องใดในการสร้างงาน เพราะงานอันที่ทำอยู่นี้มันไม่ได้หวังมันไม่ได้ดั่งใจ ดังนั้นก็หันไปดูแบบอื่นแล้วกันนะคะ ลองคิดดูว่าอยากจะทำอันนั้นอยากจะทำอันนี้ไป เผื่อมันจะดีขึ้นนะคะ เรายังไม่ต้องไป ใส่ใจกับงานเดิมนะคะ ใส่ใจกับงานเดิมมันช่วงเดือนนี้มันยังไม่ได้ดั่งใจดั่งหวังนะคะ ทีนี้มาดูเรื่องการเงิน สำหรับเรื่องการเงินแล้วในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ มันก็ไม่ได้ดั่งใจดั่งหวัง มันยังทำให้ท่านนี้ตึงเครียด เพราะว่า ช่วงเดือนนี้ มันมีแต่รายการจับจ่ายใช้สอยเยอะมากเลย รายรับเข้ามาก็มีอยู่ แต่ว่ารายจ่ายมันมากกว่ารายรับนะจ่ายออกไป10รับ5อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันมีแต่รายการจ่ายไม่จ่ายก็ไม่ได้ มันมีเหตุจำเป็นที่จะต้องได้จับจ่ายใช้สอย ก็เพราะฉะนั้นช่วงเดือนนี้ เมื่อสถานะการเงินมันเป็นเช่นนี้ เราก็พยายามเซฟตัวเองพยายามออมนะคะ อย่าได้ สุรุ่ยสุร่ายจะจับจ่ายใช้สอยอะไรก็จ่ายแต่ในสิ่งที่มันจำเป็นเท่านั้นนะคะ แต่อย่างไรก็ตามเราก็ไม่ต้องไปใส่ใจกับมันมากในเรื่องการเงิน งานเงินมันจะมีอุปสรรคเฉพาะในช่วงเดือนนี้แหละ เดือนสิงหา ดังนั้นช่วงที่การเงินมันไม่แจ่มใสนี้ เราก็ไม่ต้องไปใส่ใจไม่ต้องไปวางแผนอะไรในงานในเงิน ให้เรามาใช้สมองใช้ไอเดียใช้ความคิดอย่างอื่น ว่า ถ้าเราไม่สร้างงานสร้างเงินในจุดนี้ หากเรามีแนวคิดที่อยากจะไปทำอย่างอื่นทำอันนั้นทำอันนี้อะไรก็ได้ หรือมีโครงการอยากจะ ทำนั่นมีไอเดียมีโครงการอย่างนั้นอย่างนี้ ก็ลองไปปรึกษาหารือกับเพื่อนฝูงที่เขา ประสบความสำเร็จดู เมื่อปรึกษาหารือแล้วเราก็อาจจะมีความคิดขึ้นมาใหม่ มีไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้น เราไม่ต้องมาจมปักอยู่กับสิ่งนี้ ให้เดินหน้าเดินหน้าต่อไปนะคะ ต่อไปมาดูเรื่องแห่งความรัก สำหรับความรักแล้ว ท่านที่เกิดราศีสิงห์ช่วงเดือนนี้ มันก็ไม่ค่อยแจ่มใสยังไม่ดีเท่าที่ควรนะคะ มันเป็นช่วงจังหวะดวงมันตกต่ำ นะ แต่มันเป็นแค่ช่วงเดือนนี้เท่านั้นแหละ ทีนี้แม่หมอจะแยกความรักออกเป็นสองแบบ 1. ความรักสำหรับคนโสด 2. ความรักสำหรับคนมีคู่นะคะ เรามาดูความรักสำหรับคนโสดก่อน สำหรับคนโสดแล้ว ก็มีคนมารักมาชอบท่านอยู่ มีคนมาขายขนมจีบท่านอยู่ แต่ถ้าว่า คนที่นำเอาความรักมาสู่ตัวท่านนั้น เมื่อคบผูกสัมพันธ์กันไป ดูแล้ว มันทำให้ท่านนี้ ไม่มั่นใจกับคนที่มารักมาชอบท่าน พอดูท่าทีท่าทางการคุยกันการผูกสัมพันธ์กันแล้ว มันหนึ่งแล้วมันอาจจะไปกันได้ยาก หรือ คนที่มารักมาชอบเขาก็ไปมาหาเราเรื่อยๆเฉยๆ ยังไม่แสดงท่าทีให้เห็นชัดเจนเป็นมั่นคงอะไรอย่างนี้นะคะ บางคู่ก็อาจจะแบบว่ามารักมาชอบบอกรักชอบจริงๆเอาพอคบกันไปนานๆก็ ผ่านเข้ามาแล้วมันก็ผ่านไปมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ มันยัง ไม่ชัดเจนมันยังเอาแน่เอานอนไม่ได้ เพราะฉะนั้น คนโสดในช่วงเดือนสิงหานี้ คนโสดก็ยังต้องอยู่เย็นเป็นโสดไปก่อนนะคะ ทีนี้มาดูความรักสำหรับชีวิตคู่หรือว่าเป็นครอบครัวนะคะ ช่วงเดือนสิงหาคมนี้ แม่หมออยากจะแนะนำ สามีภรรยาที่ครองคู่ครองเรือนกันอยู่ ให้พยายาม คุยกันด้วยเหตุด้วยผลนะคะ อย่าพยายามคุยกันด้วยอารมณ์ร้อนอย่าเพราะว่าสถานการณ์ในเดือนนี้ คุยนิผิดหูผิดตาผิดใจกันเพียงเล็กน้อยมันก็กลับกลายเป็นเรื่องใหญ่โตมันจะพูดจะจาอะไรมันก็ไม่เข้าหูไม่เข้าตาอะไรอย่างนี้ จะพูดดีก็ไม่เข้าตาไม่เข้าหูจะพูดไม่ดีก็ไม่เข้าตาไม่เข้าหูให้ระมัดระวังคำพูดคำจาให้มากๆนะคะ จากเรื่องเล็กมันก็จะกลายเป็นเรื่องใหญ่ทำให้เกิดมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันใหญ่โตนะคะให้ระวังอารมณ์ให้มากๆนะคะสำหรับ คนที่มีคู่นะคะ บางทีเรื่องไม่เป็นเรื่อง มันก็เอามาเป็นเรื่องใหญ่โตอะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นหากคราใดที่เจรจากันคุยกัน ถ้าคราใดที่ไม่เข้าหูแล้วอย่าได้คุยกันต่อนะคะขอให้เดินออกไปก่อนเดินออกไปก่อน หรือนับ1ถึง10ถึง100ก็ว่ากันไปนะคะมันก็จะไม่มีสถานการณ์หัวเสียหัวร้อนใส่กันนะคะ ทีนี้เรามาดูเรื่องเคราะห์ ท่านที่เกิดในราศีสิงห์ ถามว่ามีอุบัติเหตุเพศภัยไหม ก็ไม่มีนะคะ สุขภาพร่างกายของท่านก็ยังสมบูรณ์แข็งแรงอยู่ เพียงแต่ว่า บางท่าน อาจมี อาการเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นโรคประจำตัวอย่างนี้ เอาพอรักษาแล้วมันก็หายดีหายขาดเอาก็ดีใจแล้วว่ามันหายดีเอ้า ต่อมาก็กลับมาป่วยอีกอะไรอย่างนี้ พอป่วยก็คิดว่าดีเอาก็มา หายอีกอะไรอย่างนี้มันเป็นลักกระปิดลักกระเปิดมันเอาแน่เอานอนไม่ได้เกี่ยวกับสุขภาพร่างกายเดี๋ยว3วันดี4วันไข้อะไรประมาณนี้นะคะ ทีนี้ เอาเป็นว่าแม่หมอขอสรุปว่า ท่านที่เกิดอยู่ในราศีสิงห์ ท่านก็จะมีปัญหาคือนี่อันนี้สำคัญมากคือเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งการหัวเสียหัวร้อนนะคะพยายามหลีกเลี่ยงให้มากๆนะคะมันจะมีการทะเลาะกับถ้าไม่คนในครอบครัวก็นอกครอบครัวให้ระมัดระวังนะคะ ให้พยายามพูดมีเหตุมีผลใจเย็นๆเข้าไว้นะคะ ทีนี้ว่า มันมีมืดมันก็มีสว่างนะคะถึงแม้ว่าเดือนนี้ ด้านการงานก็ไม่ได้ดั่งใจดั่งหวังการเงินก็ยังไม่ได้ดั่งใจดั่งหวังความรักก็ยังไม่ได้ดั่งใจดั่งหวัง แต่ท่านก็ยังมีแสงสว่างแห่งดวงชะตาของท่านอยู่ เพราะว่าในช่วงเดือนนี้ ท่านจะมีไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ จะมีไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้นทำให้ท่านนี้ มีแนวคิดใหม่ มีการวางแผนชีวิตใหม่ หรือบางท่าน ก็อาจจะมีเพื่อนฝูงที่เขาประสบความสำเร็จ ในเรื่องการงานอันแบบนั้นในเรื่องการเงินอันแบบนั้น แล้วท่านก็อาจจะไปปรึกษาหารือหรือท่านก็อาจจะนำแนวทางของเขานั้น มาคิด แล้ว มาทำดู แล้วท่านก็จะเกิด เรียกว่าอะไรมันก็จะเกิดเป็นโครงการที่ยิ่งคิดแล้วมันก็ยิ่งมีไอเดียมีโครงการว่า มันดีอ่ะมันดีฉันคิดว่ามันดีนะคะ ทีนี้เมื่อท่านคิดว่ามันดีคือมองหลายสิ่งหลายอย่างแล้วบวกลบคูณหารแล้วรู้สึกว่ามันเข้าท่ามันดีอยู่ ในสิ่งที่เราคิดไว้ในสิ่งที่เรา ไปหาประสบการณ์จากที่อื่นเมื่อท่านคิดว่ามันดีแล้วมั่นใจแล้ว ก็อย่าได้รีรอนะคะขอให้ท่านนี้รีบลงมือกระทำเลยนะคะรีบลงมือกระทำรีบลงมือทำเลยอย่าได้รอช้า ก็ไม่ต้องไปคิดอะไรหรอกว่ามันจะ ได้กำไรหรือมันจะขาดทุนไหม คือเอาเป็นว่ามันก็เป็นจุดดีของท่านในดวงมันก็ยังมีตัวช่วยนะคะถึงไองานเงินที่มีเป็นอยู่มันไม่ดีแต่มันก็มีตัวช่วยที่ดีคือได้ไอเดียที่ดีๆมีโครงการดีๆเข้ามา และถ้าจะให้ดีถ้าจะสำเร็จตามพื้นฐานดวงชะตาแล้ว หากท่านจะทำโครงการอันใดขอให้ท่านทำอยู่ในแหล่งที่มีคนต่างชาติต่างศาสนาหรืออาจจะมีแนวโครงการทำในต่างประเทศ อะไรอย่างนี้นะคะถึงจะประสบความสำเร็จ ได้ง่ายดายนะคะ เพราะว่าตัวช่วยนี้มันจะมีขึ้นเกี่ยวกับต่างชาติต่างศาสนาเข้ามา พัวพันเข้ามายุ่งเกี่ยวนี่แหละคือจุดสำเร็จถ้าทำในชาติเดียวกันอาจจะสำเร็จช้าจะไม่ทัน จะไม่เห็นผล ชัดเจนนะคะถ้าเราทำกับต่างชาติอะไรเงี้ย มันจะเห็นผลชัดเจนมากกว่าแล้วสุดท้ายแล้วพอช่วง ครึ่งเดือนหลังนะคะประมาณวันที่20สิงหาคมเป็นต้นไปนั่นแหละหากท่านมีไอเดียใหม่ๆแล้วก็รีบลงมือแล้วท่านจะเห็นชัดเจนแห่งความ ลงเอยลงตัวที่จะมั่นคงที่จะได้เป็นปลื้มนะคะเพราะฉะนั้น ท่านคิดการใดก็ลงมือไปเลยนะคะไม่ต้องรีรอไม่ต้องไปตึงเครียดนะ เปลี่ยนจากเขาเรียกว่าอะไรเปลี่ยนจากวิกฤตให้เป็นโอกาสนะคะจะเป็นลักษณะนี้ โอเค แม่หมอก็จะขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะ ในการตรวจเช็คดวงชะตานี้ แม่หมอดูเป็นภาพรวมนะคะ ไม่ได้เจาะดูดวงของคนใดคนหนึ่งนะคะ แต่การดูเป็นภาพรวมนี้ มันก็ถูกต้องแม่นยำฉมัง 80% ได้นะคะ ทีนี้หากแม้นว่า ใครต้องการที่อยาก จะตรวจเช็คดวงชะตาของเรา เพื่อเป็นดวงของเราโดยตรงแล้ว ก็จะยิ่งแม่นยำฉมังยิ่งนักนะคะ เพราะว่า เมื่อท่านมาดูดวงชะตากับแม่หมอแล้ว แม่หมอก็จะเอาวันเดือนปีเกิดของท่านนี้ มารวมกันกับไพ่ทั้งสองชุดนี้ แล้วท่านก็จะเกิดพลังจิตพิเศษ มี sixth sense จูนกับครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วเลือกไพ่ใบที่เป็นจริง แล้วจะแม่นยำเฉพาะดวงของท่านโดยตรงนะคะ หรือหากใครไม่สะดวกมาดูกับแม่หมอที่บ้าน บ้านอยู่ห่างไกลกัน เราก็ดูกันทางออนไลน์ก็ได้นะคะ แม่หมอให้เบอร์โทรไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ให้ LINE ID นะคะ ให้ add ไลน์มาเป็นเพื่อนกัน แล้วท่านต้องการที่อยากจะตรวจเช็คดวงชะตา วันอะไรเวลาอะไรก็ขอให้ท่านนี้ โทรมานัดวันเวลาที่จะดูนะคะ โอเค แม่หมอก็จะขอลาไปก่อนแล้วพบกันอีกครั้งในเดือนหน้านะคะ ก่อนจากไปแม่หมอก็ขออวยพรให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปวิดีโอแม่หมอนี้ จงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขทั้งใจและกายตลอดไปตลอดกาล บ๊ายบาย